สวัสดี FC ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาติดฟิล์ม หน้ากระจกเรือนไมล์ รถมอเตอร์ไซค์ของเรากันนะคะ อุปกรณ์ของเราเหมือนเดิมฟิล์ม อันนี้ซื้อมาตรงรุ่นนะคะของ grand filano ปีใหม่ล่าสุด แล้วก็มี ฟอก ไฟฟอกแค่ไม่ใช่ <laughs> แล้วก็จะฉีดลงไปนะคะเอานิดนึงเราฉีดแค่นี้นะ อันนี้ก็คือฟิล์มที่เราซื้อมานะคะ นี่ ก็คือ ลอกมา ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็เอาลงมา ใส่ ถ้ามันไม่ตรงก็ค่อยขยับนะคะ มันจะตรงปุ่มพอดีค่ะทุกคน พอเราเทียบเสร็จปุ๊บลงล็อกลงปุ่มเป๊ะใช่ไหมแล้วก็ หาบัตรอะไรก็ได้มากรีดน้ำออกนะคะ กรีดค่อยๆกรีดน้ำออกไป ปึ๊บปึ๊บ ไล่น้ำออกไป ฟิล์มพวกนี้ซื้อมาสามารถติดตั้งได้เองแบบง่ายๆนะทุกคน นี่ ค่อยๆกรีดไป ปึ๊บปึ๊บ อันนี้เราฉีดน้ำนิดเดียวเองนะ เพราะว่า มันติดง่ายๆเองนะตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหม กล้อง ปึ๊บ กรีดไปเรื่อยๆ มันยังมีน้ำตรงปุ่มนะคะ จะ ค่อนข้างมีปัญหาเกี่ยวกับตรงส่วนเว้าของ หน้าเรือนไมล์นิดนึงนะคะ เราติดแบบไม่ใช้ไดร์ร้อนนะ ถ้ามีผ้าก็เอามาเช็ดนะคะ มาซับออก แล้วส่วนข้างบน ปึ๊บปึ๊บ เขาจะมีแผ่นเคลือบเนื้อฟิล์มมาอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่ต้องแบบกลัวว่าจะเป็นรอยนะเวลากรีดตอนติดอ่ะ
บุญบั้งไฟคันเขาจ้างบั้งไฟไปแห่เขาก็บ่ว่าบุญบั้งไฟ ผู้บั้งไฟได้เงินบ่เซาดอก บ่เหา
ทุกคนตอนนี้เรา ติดเสร็จเรียบร้อยกรีดน้ำเรียบร้อย อันนี้ติดง่ายนะทุกคน เราจะมาแกะเนื้อเคลือบฟิล์มออก เดี๋ยวนะ <laughs> ไม่มีเล็บ นี่
เขามาจกกันอุ่นเขา
เราจะลอก ออก เรียบร้อย ฟิล์มเราติดแป๊บเดียวนะคะทุกคน เย้ เรียบเนียน สวยงามมาก เนี่ยเป็นไงเป็นไง อันนี้คือ ครั้งก่อนที่เราติดนะคะ อันนี้คลิปที่เราลงไปคราวก่อน ตอนนี้สภาพก็ยัง โอเคนะเนี่ย มันก็กัน รอยได้อย่างดีเลยนะคะทุกคน แนะนำนะ ซื้อมาติดกัน โอเค ไปแล้ว